บรรยากาศบ้านสวน กลางทุ่งนาเนาะ ตรงนี้เป็นเขตของบ้านนาดีตำบลนาดีอำเภอเมืองสุรินทร์เนาะเพื่อน อันนี้ขุด สระใหญ่มากเลยเลี้ยงวัวเนาะแล้วก็ปลูกพืชด้วย เลี้ยงวัวปลูกพืชแล้วก็ทำนาเพื่อน ช่วงหน้าแล้งมีน้ำเต็มสระเลยนี่ไว้ให้วัวกินเนาะ ก็จะล้อมรั้วแบบนี้เพื่อนนี่เป็นตะข่าย เป็นลวดตะข่ายแบบนี้เนาะ กันวัวมากินข้าวเพื่อน ช่วงหน้าฝนแล้วก็ช่วงหน้าแล้งก็ปล่อยวัวออกตามทุ่งนาได้อันนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวยังไม่ได้ปล่อยออกไปข้างนอกเนาะ อยู่ในสวน อู้สระใหญ่มากเลยเพื่อนสระใหญ่มาก รอบๆก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลย อันนี้เป็นคอกวัวเนาะข้างหลังก็จะเป็นคอกวัวที่เก็บฟางฝั่งนู้นเหมือนกัน ข้างหลังก็จะเป็นบ้านมีทางดินเข้าไป เป็นบ้านเล็กๆเนาะฝั่งนู้น อันนี้เป็นบริเวณกว้างมากตรงนี้ไว้สำหรับวัวเนาะ เวลาวัวเดินเนาะปล่อยวัวให้เดินมาเล่นตรงนี้ ลานกว้างเลยสำหรับวัวเนาะช่วงหน้าฝนเพื่อน ทำนาปลูกข้าวแล้วก็เลี้ยงวัวเนาะบรรยากาศรอบๆบ้านสวนก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลยอากาศดีมากอยู่ไกลจากผู้คน อยู่ไกลจากหมู่บ้านอยู่ไกลจากตัวเมืองเนาะเป็นถนนคอนกรีตเข้ามาในทุ่งนาเพื่อน ไม่ใช่ทางธรรมดาเดินเพื่อนเป็นทางคอนกรีตเข้ามานี่ทางยาวเลยตามทุ่งนามา แต่ไม่มีรถเนาะมีเฉพาะช่วงเกี่ยวข้าวเท่านั้น ที่มาหาชาวบ้านมาเกี่ยวข้าวเท่านั้นเนาะ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ย หน้าแล้งนี่ก็ไม่มีรถเหมือนกัน ทุกฤดูจะไม่มีรถหรอกเพื่อนถ้าไม่ใช่ช่วงชาวบ้านมาทำนาจริงๆจะเงียบเลย อากาศดีเพื่อน บรรยากาศสงบ สนุก อยู่คนเดียวนี่ ไม่มีอะไรรบกวนสบาย สวนกว้างใหญ่เนาะ อากาศดีด้วยตรงนี้จะเป็นเส้นทางคอนกรีตตัดผ่านทุ่งนา ยาวไกลมากเลยเพื่อนไม่มีหมู่บ้านเลยตรงนี้ หมู่บ้านจะห่างกันมากเลย คอนกรีตเล็กๆประมาณรถเกี่ยวข้าววิ่งได้อยู่เนาะ ก็ ข้างหลังก็จะเป็นสวนเพื่อนข้างหลังเขาจะเป็นข้างหลังบ้านก็จะเป็นสวนกล้วยเนาะ ปลูกกล้วยไว้ ทางเข้าก็จะเป็นต้นยูคา ข้างหลังเป็นสวนกล้วยเต็มไปหมดเลย มองไปสวนกล้วยข้างหลังแล้วก็ เราไม่ได้เข้าไปข้างในเด้อวันนี้เพื่อน เจ้าของบ้านไม่อยู่เนาะหมดไปเกี่ยวข้าวเราเลยไม่ได้เข้าไป เก็บภาพบรรยากาศข้างนอกเนาะมองไปก็เห็นเนาะให้เพื่อนได้ชม อันนี้ลมแรงมากเลย รอบๆเป็นนาข้าวนี่บรรยากาศโอ้โหสุดยอดเลย ช่วงฤดูหนาวนี่ ช่วงข้าวสุกเพื่อนโอ้โหเหลืองเต็มทุ่งนาเลยแหละ เป็นบรรยากาศที่อิสระเนาะเพื่อนไม่มีใครมารบกวนเนาะ ทำนาทำสวนเลี้ยงวัว ปล่อยวัวอยู่ตามสวนสบายๆช่วงนี้เนาะ ช่วงหน้าแล้งก็ปล่อยออกมาตามทุ่งนาตรงนี้ อากาศก็ดีเพื่อนโอ้ยนอนเล่นสบายลมเย็นนี่ช่วงนี้ นอนเล่นนอนฟังเพลงสบายๆเนาะ อยู่ไกล ห่างไกลจากตัวเมืองเนาะ อากาศดีมาก วันนี้ก็นำมาให้เพื่อน FC ชมเผื่อเพื่อนๆอยาก เอาไปเป็นตัวอย่าง ทำตามได้เนาะไม่เป็นไรเพื่อนไม่ได้หวงอะไร <laughs> เจ้าของ ชอบบรรยากาศแบบนี้ กลางทุ่งนาแบบนี้เนาะ บรรยากาศบ้านนาบ้านสวน เลี้ยงวัวเนาะ กลางทุ่งนาเพื่อนเอามาฝาก ช่วงเช้าๆตอนนี้ก็มาตอนเช้าเนาะฝนก็ตกปรอยๆฝนตก ฝนลงเม็ดมานิดนึงวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เนาะ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนจะเจอกันในช่วงต่อไปครับ เจอกันในคลิปต่อไปเนาะ